สวัสดีครับทุกคน ค่ายจอมขยันอย่าง Sony เนี่ยออกกล้องใหม่มาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ได้สร้างความหนักใจให้กับพวกเราอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่า ZV-E1 ที่ออกมาใหม่เนี่ย สเปคมันมันโคตรดูดีเลยทุกคน คือมันอย่างกับว่าเขาเอา เอฟ เอ็กซ์ สาม เนี่ยมาย่อส่วนเลย แล้วก็ทำราคาที่มันแบบว่าถูกกว่า เอ เจ็ด โฟร์ ลงมาอีกอะไรเงี้ย ตลาด Full Frame มันก็เลยแบบแบบเดือดพล่านขึ้นมานะครับ เกิดคำถามขึ้นมากมายเลยว่าแล้วอย่างนี้เราควรจะซื้ออะไรดีนะ ซื้อ อี วัน ไปเลยจบไหมอ่าแล้วอย่าง เอฟ เอ็กซ์ สาม เนี่ยจะขายใคร เอ เจ็ด เอส สาม อย่างเงี้ยนะ เอ เจ็ด โฟร์ เอ เจ็ด ซี เอามาเทียบกันแล้วเนี่ยเราควรจะเลือกอะไรดีนะครับ ก็เดี๋ยวรอฟังกันได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเลยที่ทุกคนควรจะเลือกนะครับ ก็คือเลือกซื้อกล้องและอุปกรณ์กับที่ร้าน Zoom Camera ของเรานะครับ ร้านกล้องสีชมพูที่มี แปด สาขาทั่วกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด แล้วก็ช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada แล้วก็เว็บไซต์ zoom camera dot net นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยมีใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็จะขอทวนความจำเรื่องของสเปคของ ZV-E1 สักเล็กน้อยให้ฟังก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เออเสพมาเยอะแล้วฟังมาหลายรอบแล้วจะข้ามไปหัวข้อถัดไปตามเวลาที่ผมขึ้นมาให้เลยเนี่ยก็ก็ได้นะครับ ZV-E1 เนี่ยเป็นกล้องที่ออกแบบมาเน้นวิดีโอเป็นหลักนะครับ โดยเขาตั้งใจที่จะเจาะกลุ่มคนที่ทำ vlog นะก็คือเอากล้องเนี่ยมาใส่เซนเซอร์ full frame สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ตัวเดียวกับที่อยู่ใน เอ เจ็ด เอส สาม นะ รวมถึง processor เองเนี่ยก็น่าจะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันด้วยนะ มันทำให้ อี วัน เนี่ยที่ราคาเปิดตัวแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยได้สเปคที่มันโกงๆแบบกล้องหลักแสนเหมือน เอ เจ็ด เอส สาม เหมือน เอฟ เอ็กซ์ สาม เลยนะครับ ก็คือ มันถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรม สี่สองสอง สิบ บิตแบบไม่มีการ crop ใดๆเลยเนาะ แล้วก็อัดได้ยาวไม่มี จำกัดเวลาใดๆนะครับ ถ้าว่าเกิดว่ามันไม่ heat ไปซะก่อนนะนะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันก็จะได้อัปเดตเฟิร์มแวร์เป็น โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ด้วยนะครับ ซึ่งเฟิร์มแวร์ตัวนี้เรายังไม่รู้ว่าบ้านเราเนี่ยจะอัปได้ฟรีหรือว่าจะต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันไปก่อน แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันได้อัพเมื่อไหร่เนี่ย มันก็แทบจะเป็นเหมือน เอ เจ็ด เอส สาม หรือว่า เอฟ เอ็กซ์ สาม ได้แล้วนะครับ คือมันมี setting ต่างๆที่เกือบจะเหมือนกันเลยอะลองกรอบ All I ให้ สองหกสี่ ให้ สองหกห้า มันมีครบหมดนะครับ Dual Base เนี่ยก็ยังเป็นค่าเดียวกันเลย คือมี Dual อี วัน เนี่ยมี Dual Base หกร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ เท่ากับ เอ่อ เอ เจ็ด เอส สาม เลยนะครับ เอ่อ อย่างช่อง เอ่อ เจอรออันดันที่เขาทดสอบเยอะๆเนี่ย เขาลองแล้วเขาก็เห็นว่า เออ Rolling Shutter กับ Dynamic Range เนี่ย ดูแล้วก็ใกล้เคียงกับ เอ เจ็ด เอส สาม เลยนะครับ นะนอกจากนี้เนี่ย อี วัน เนี่ยมันมีส่วนที่ที่ดีกว่าด้วยก็คือมันน้ำหนักเบามากนะครับ รวมแบตเตอรี่แล้วเนี่ย ทั้งกล้องทั้งแบตยังหนักแค่ สี่ร้อยแปดสิบสาม กรัมเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเบามาก แล้วก็คือมันหาเห็นได้ยากนะครับสำหรับกล้อง อ่า full frame ที่เปลี่ยนเลนส์ได้แล้วจะมีแบบน้ำหนักแค่นี้นะครับ แล้วก็ ตัวกล้องเนี่ยมันก็จะได้หลายๆอย่างที่เป็นสไตล์ของ ZV อ่ะได้ไมค์แบบสามแคปซูลมามี hot shoe ที่แบบขยับไปทางด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยมัน ก็ดีไซน์ตามสกุลของแบบ ZV นะครับอนอกจากนี้เนี่ยมันได้สเปค ดีๆของรุ่นใหญ่ๆมาด้วยมันมี S D Tone มันมี Product Showcase มันมี ยู เอส บี Streaming ที่เสียบ ยู เอส บี กับคอมแล้วก็ดึงภาพจากกล้องเนี่ยเข้าไปได้สูงสุดที่ โฟร์เค สามสิบพี นะครับแล้วมันยังได้เมนูใหม่นะครับที่เหมือนกับ เอฟ เอ็กซ์ สาม Firmware สองจุดศูนย์ ด้วยเนาะได้ตัว เอ ไอ Processing Unit นะครับที่มันทำให้ โฟกัสได้ดีเหมือน เอ เจ็ด อาร์ Mark ไฟว์ อ่ะแล้วมีซอฟต์แวร์ฟีเจอร์ใหม่ๆอีกหลายอย่างที่ เพิ่งจะมีในรุ่นนี้เป็นตัวแรกนะครับก็คือจริงๆถ้าไม่นับเรื่องเรื่อง body ภายนอกช่องมองภาพแล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อที่มันเล็กกว่านะครับจริงๆมันอาจจะดูน่าเล่นกว่า เอ เจ็ด เอส สาม ซะอีกนะครับ ในเบื้องต้นเวลาเรากวาดตาดูสเปคของ อี วัน นะครับมันมันดูดีมากดูดีมากจริงๆนะครับแต่ว่าการจะได้คุณภาพวิดีโอระดับแบบ ระดับ เอ เจ็ด เอส สาม ระดับ เอฟ เอ็กซ์ สาม อ่ะในราคาที่ต่ำขนาดนี้มันย่อมมีสิ่งที่ที่ต้องแลกกันไปนะครับอย่างแรกก็คือ เราไม่ได้ body แบบปึกๆแน่นๆแบบ เอ เจ็ด เอส สาม หรือว่า เอฟ เอ็กซ์ สาม แล้วนะครับมันไม่ได้เป็นแบบว่าแมกนีเซียมอลลอยแบบนั้นมันเป็นพลาสติกแทบจะทั้งนั้นเลยนะครับจากที่ผมได้ไปฟังสื่อรีวิวหลายๆเจ้าที่ได้จับแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าภายนอกอ่ะมันก็จะแบบนั่นแหละพลาสติกพลาสติกหน่อยนะครับคือมันไม่ได้แย่หรอกแต่ว่ามันก็อารมณ์เหมือนตอนเราจับ แซด วี อี เท็น อ่ะนะมันก็ไม่ได้รู้สึกแบบ พรีเมียมอะไรมากแต่ผมคิดว่ามันมันไม่แย่หรอกคือเราจับกล้อง Sony ที่เป็นพลาสติกมาหลายครั้งแล้วเราก็รู้ว่าเออวัสดุเขาไม่ได้แย่นะแล้วก็มันมีดีที่ที่น้ำหนักมันมันเบาด้วยแหละเพราะความเป็นพลาสติกเนี่ยนะครับ แล้วก็ส่วนที่มันถูกลดทอนลงไปนะก็คือพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับของ อี วัน เนี่ยจริงๆมันจะมาคล้ายๆกับเอ่อ เอ เจ็ด ซี เลยก็คือได้เป็นแบบพอร์ต Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะแทนที่จะเป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ไซส์ใหญ่ไซส์เต็มเหมือนกับรุ่นใหม่ๆหลังๆเนี่ยของ Sony แต่ว่าก็จะได้แค่ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เป็น เอส ดี card เอ่อ ยู เอช เอส ทู แค่ช่องเดียวนะครับในขณะที่ เอฟ เอ็กซ์ สาม เนี่ยโอเคมันจะได้ เอช ดี เอ็ม ไอ Full Size มันจะได้ เอส ดี card แบบแบบสองช่องที่ใส่ได้ทั้ง ซี เอฟ Express Type A แล้วก็ เอส ดี card ยู เอช เอส ทู อ่ะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม หรือว่า เอ เจ็ด เอส สาม นะผมว่ามันน่าจะรองรับ bitrate วิดีโอที่สูงกว่า อี วัน นะครับเพราะว่า อี วัน เนี่ยแน่นอนมันจะมีเพดานของความเร็วของ เอส ดี card อ่ะมันจะไปเกินกว่านั้นไม่ได้ ฉะนั้น bitrate สูงสุดมันน่าจะไม่เท่ากับพวก เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แต่การลดทอนสเปคในครั้งนี้นะผมถือว่าโชคดีที่ Sony ยังใจดีให้แบต เอฟ แซด หนึ่งร้อย มานะครับ เป็นแบตรุ่นก้อนใหญ่ก็คือรุ่นเดียวกับพวก เอ เจ็ด เอส กับ เอฟ เอ็กซ์ นั่นแหละนะครับ คือตอนอ่านสเปคเนี่ยผมผมลุ้นมากเลยนะ ผมกลัวเขาจะยัดแบตเล็กๆแบบ เอฟ ดับเบิลยู ห้าสิบ มาอะไรเงี้ยเหมือนแบบที่ Canon ทำกับ Canon อาร์ แปด อะที่แบบ เออกักแบตแล้วก็ให้แบบ แอล พี อี สิบเจ็ด ก้อนเล็กๆอะไรเงี้ยใช้แป๊บเดียวหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเค Sony ไม่ทำแบบนั้นนะครับ แต่ว่า ส่วนต่อมาที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเสียดายที่ถูกตัดออกไปก็คือ อี วัน เนี่ยมันไม่มี Mechanic Shutter แล้วนะครับ มันไม่มีมันไม่มีม่านชัตเตอร์นะครับ การถ่ายภาพนิ่งอ่ะมันมันจะต้องเป็น Electronic Shutter อย่างเดียวนะครับ ก็ คล้ายๆกับตอน เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ คือตัว อี วัน เนี่ยมันเป็นกล้องที่เน้นเน้นวิดีโอ เน้นถ่ายวิดีโอเป็นหลัก แล้วก็ยอมที่จะตัดหลายๆอย่างในฝั่งภาพนิ่งออกไปนะครับ นะสุดท้ายก็คือนั่นแหละ มันเป็นกล้องที่ถ้าคุณถ่ายภาพนิ่ง มันก็แบบอิเล็กทรอนิกส์เลยนะมันไม่มีม่านแล้ว มันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าอาจจะทำคลิปอธิบายให้อีกทีนึง แต่ว่าถ้าคุณอยากรู้คุณลองไป search ดูก็ได้ มันเป็นเรื่องที่ที่มีคนเขียนเอาไว้เยอะมาก ระหว่างข้อดีของ Mechanic Shutter ข้อดีของ Electronic Shutter และข้อเสียของมันนะครับ ก็ลองไปหาอ่านกันดูเนาะ แล้วก็อีกเรื่องที่ถูกลดทอนลงไปนะครับ ก็คือระบบระบายความร้อนของ อี วัน เนี่ยมันไม่ได้มีพัดลมแบบรุ่น เอฟ เอ็กซ์ นะรวมถึงระบบระบายความร้อนภายใน heatsink ที่ใช้เนี่ย มันก็ไม่ได้ดีเท่ากับ เอ เจ็ด เอส สาม ด้วยนะครับ คือขนาดตัวของของ อี วัน อะเท่าที่ผมไปดูรูปมานะ คือมันมันเล็กแล้วก็บางกว่าพวกตระกูล เอ เจ็ด เนี่ยมากพอสมควรนะครับ อารมณ์มันคล้ายๆกับเราจับพวกแบบ Sony เอ หกพันห้า หกพันสาม อะไรอย่างนั้นเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยความร้อนมันจะเป็นปัญหามากกว่าแน่ๆ และจากผลทดสอบต่างๆที่ตอนนี้เราหาดูได้เต็ม YouTube เลยนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าที่ โฟร์ เค หกสิบ เนี่ยมัน heat ได้ในชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองนะ แม้ว่าอุณหภูมิจะยังไม่สูงเกิน สามสิบ องศาเลยนะครับ ก็น่าห่วงว่าถ้าใช้ในบ้านเราที่แดดแบบร้อนเป็นนรกอย่างเงี้ยนะครับ ที่อุณหภูมิข้างนอกบางทีแตะ สี่สิบ สี่สิบสอง องศาเนี่ยมันจะถ่ายได้นานขนาดไหนนะครับ นอกจากเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องด้านซอฟต์แวร์ต่างๆนะ อย่างคือ อี วัน เนี่ยมันไม่ได้มี CineEI นะ ฉะนั้นคุณเอาไปเทียบกับ เอฟ เอ็กซ์ สาม ไม่ได้ มันมันทำมาตอบโจทย์การใช้งานคนละกลุ่มเลย มันไม่มี CineEI มันไม่มี raw video output อะไรเงี้ย คือ อี วัน มันมันตัดพวกนี้ออกหมดเลยนะครับ คือเท่านี้เนี่ยคุณก็น่าจะพอนึกภาพออกว่า อี วัน อ่ะมันไม่ได้มาแทน มันไม่สามารถทดแทน เอฟ เอ็กซ์ สาม ได้ ไม่ได้เลย คือมันมันคนละกลุ่มคนละการใช้งานกันเลยนะครับอย่างสมมติงานที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมซื้อ เอฟ เอ็กซ์ สาม เนี่ย โอ้ยผมมั่นใจเลยว่ามันจะเป็นตัวที่แบบลุยไปกับผมได้ทุกงานแล้วมันมันมันจบนะ มันซื้อแล้วมันจบเลย แต่ว่า อี วัน เนี่ยเอาตรงๆผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันจะรับงานหนักๆไหวไหมนะ คือถ้าผมเป็นคนเลือกแล้วซื้อมาใช้เอง ผมอาจจะเบนเข็มไปมองพวก เอ่อ เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ มากกว่า แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้งานแบบเฮ้ยไม่ได้ถ่ายแบบยาวๆเหมือนผมอะใช้แบบคนทั่วๆไปส่วนใหญ่เขาใช้กันอะแค่อยากได้แบบไฟล์สวยในแง่ถ่ายเป็นงานอดิเรกถ่าย vlog เอ่อถ่ายแล้วมีการแบบถ่ายแล้วหยุดพักถ่ายแล้วแบบอะไรเงี้ยมันมันก็มันก็โอเคนะ ความร้อนมันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหามากนัก ก็จะได้กล้องที่แบบที่ไฟล์มันสวยพอๆกับ เอฟ เอ็กซ์ สาม ได้ แต่ว่าจ่ายน้อยกว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่ง อย่างที่เล่าในหัวข้อที่แล้วนะครับ ZV-E1 เนี่ยมันเน้นวิดีโอเป็นหลักนะครับ ถึงขนาดไม่ใส่ช่องมองภาพแล้วก็ตัด Mechanic Shutter ออกไปเลยนะครับ และแม้ อี วัน เนี่ยมันจะยังถ่ายภาพนิ่งได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเท่ากับการซื้อ เอ เจ็ด เอส สาม หรือ เอ เจ็ด Mark โฟร์ แน่ๆนะครับ คือ อี วัน เนี่ย มันมันไม่ใช่กล้องที่วางตัวเป็นไฮบริดแบบตระกูล Alpha แล้วอะคืออย่าง เอ เจ็ด เอส สาม แม้ว่ามันจะเป็น สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นสเปคที่เน้นวิดีโอนะครับ แต่ว่ามันก็ยังสามารถใช้ถ่ายภาพนิ่งได้ดีนะ แค่ความละเอียดมันไม่สูงเท่านั้นเอง แต่ว่า สิบสอง ล้านพิกเซลมันมันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่คนที่ที่มักจะ crop ภาพหนักๆ บ่อยๆนะครับ แล้วก็ มันยังมีช่องมองภาพ อี วี เอฟ ที่ดีมากๆให้ใช้ มี เอส ดี card สอง ช่อง มี body ที่แข็งแรงกว่า ระบบระบายความร้อนที่ดีกว่า ถ่ายวิดีโอมันจะ heat ยากกว่านะ เอช ดี เอ็ม ไอ Full Size รองรับ RAW Video Output แถมปุ่มต่างๆบน body แป้นหมุน dial ต่างๆ มันมันเยอะ มันมีเยอะกว่าครับ มันสามารถที่จะคุมกล้องได้เร็วและสะดวกกว่าแน่ๆสำหรับคนที่ชอบปรับค่าแบบ manual บ่อยๆ แต่มันก็กลับทางกันไง คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ใช้แบบใช้ง่ายๆอ่ะ คุณก็จะไม่ชอบอะไรที่แบบว่าปุ่มเยอะๆ ปุ่มอะไรบ้างก็ไม่รู้อะไรเงี้ย อี วัน ก็จะตอบโจทย์กว่าเนาะ แต่ว่าส่วนตัวผมเองอ่ะผมผมเป็นแบบแรกเนาะ ผมก็ยังมองว่าหากเราเป็นคนที่ต้องการใช้งานกล้องอย่างจริงจัง ใช้หนักถ่ายวิดีโอเยอะถ่ายนานอ่ะ ผมว่าเราก็ควรเลือก เอ เจ็ด เอส สาม มากกว่า อี วัน อยู่ดีนะครับ ยิ่งถ้าเป็นคนที่แบบยังถ่ายภาพนิ่งอยู่เยอะด้วยอ่ะ คุณอาจจะถ่ายแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือว่าแบบภาพนิ่ง หกสิบ วิดีโอ สี่สิบ อะไรเงี้ย ถ้าอยากจะได้สเปควิดีโอระดับนี้จริงๆ ผมว่าก็ไปทาง เอ เจ็ด เอส สาม มันน่าจะจบกว่านะครับ หรือไม่ก็ ถ้าถ่ายภาพนิ่งเยอะจริงๆ ก็อาจจะไปจบกับ เอ เจ็ด โฟร์ เลย ก็อาจจะรู้สึกสบายใจมากกว่า ซึ่งจริงๆการเทียบกับ เอ เจ็ด โฟร์ เนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่เลือกยาก ที่สุดแหละ <laughs> สำหรับผมนะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันมันมันใกล้กันมากนะครับ สองตัวเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่า โจทย์ใช้งานของคุณนะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ คือคือมันจะเลือกไม่ยากเลยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ถ่ายภาพนิ่งเยอะอยู่นะ ถ้าชีวิตเรายังแบบว่า ภาพนิ่ง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีวิดีโอปนๆบ้างเล็กน้อยเนี่ย เอ เจ็ด โฟร์ เลยครับ มันมันน่าจะจบกว่านะ แต่ว่าถ้าชีวิตเราถ่ายวิดีโอ เจ็ดสิบ ภาพนิ่ง สามสิบ เนี่ย คือภาพนิ่งน้อยอ่ะ อี วัน มันจะได้สเปควิดีโอที่ดีกว่ามากนะครับ แล้วภาพนิ่งมันก็ยังถ่ายได้แม้ว่ามันจะเป็นแค่ electronic shutter อย่างเดียว แต่มันก็ยังแบบเออเก็บภาพความทรงจำเก็บ insert ภาพสวยๆได้อะไรเงี้ย แต่ว่าเราจะได้แบบวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ ที่ไม่ crop เลย โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ จะมาในอนาคตอีก แต่ว่า เอ เจ็ด Mark โฟร์ อ่ะมันจะมี crop ไง คือมันเต็ม full frame แค่ที่ โฟร์ เค สามสิบ เท่านั้นแหละ พอเป็น โฟร์ เค หกสิบ มันก็จะ crop Super สามสิบห้า นะครับ ปัญหาก็คือในการใช้งานจริงเนี่ย เอ เจ็ด Mark โฟร์ มัน heat ยากครับ มันทนทำงานร้อนๆได้ดีทีเดียวนะ เอ เจ็ด Mark โฟร์ อ่ะ ส่วน อี วัน เนี่ย ก็อย่างที่รู้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ ก็คือ แต่ว่าเท่าที่ดูผลทดสอบก็มันอาจจะทนร้อนได้ไม่เท่า เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับ แล้วก็ เอ่อ เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยมีเซ็นเซอร์ สามสิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ วิดีโอ โฟร์ เค ที่มาจากไฟล์เต็มเซ็นเซอร์ของ เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ย มันจะเป็น เจ็ด เค แล้วมาย่อเป็น โฟร์ เค ให้อีกทีหนึ่งนะ ซึ่งการทำแบบนี้นะครับ ก็มันจะให้รายละเอียดภาพที่ดีกว่า แล้วก็ noise ในภาพมันก็จะแบบลดลงด้วยนะครับ แต่ว่า เอาจริงถ้าถ่าย ไอ เอส โอ สูงหลักหมื่นบ่อยๆนะครับ อี วัน ก็อาจจะชนะเพราะว่าได้ Dual Base ไอ เอส โอ ที่เป็น หกร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ แต่ว่าของ เอ เจ็ด Mark โฟร์ มันจะอยู่ที่ แปดร้อย กับ สามพันสองร้อย ฉะนั้นถ้าคุณใช้ ไอ เอส โอ หลักหมื่นบ่อยๆ อี วัน มันจะได้เปรียบเนาะ แล้วก็อีกข้อดีก็คือ อี วัน เนี่ยเซนเซอร์มันตัวนี้มันมันขึ้นชื่อเรื่อง read out เร็วอยู่แล้วนะครับ rolling shutter effect มันต่ำมาก มันดีพอจะแบบไล่ๆใกล้ๆกับพวกที่เป็น stack CMOS ได้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในการถ่าย vlog ที่มันมีการแพนกล้องแบบขยับเหวี่ยงซ้ายขวาซ้ายขวาบ่อยๆอ่ะคุณจะไม่ค่อยเห็นอาการ rolling shutter effect มากนัก ซึ่งมันเหมาะมาก ผมเข้าใจ Sony เลยว่าทำไมเขาถึงเลือกเอาเซนเซอร์ตัวนี้มาใส่ อี วัน แล้วเจาะตลาดกลุ่ม vlog นะครับ ทีนี้ในอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ย ตัวนั้นก็ขึ้นชื่อไม่น้อยในเรื่องของ rolling shutter effect ที่ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าส่วนที่ เอ เจ็ด Mark โฟร์ ทำได้ดีกว่า มันก็จะคล้ายๆกับตอน เอ เจ็ด เอส สาม ครับ ก็คือมันมีพวกพอร์ตเชื่อมต่อกับช่องใส่การ์ดที่ดีกว่านะ แต่ว่า อี วัน เองอ่ะ มันก็มีพอร์ตที่พอเพียงพอต่อการใช้งานไง คุณจะเอาไปไลฟ์ คุณจะเอาไปถ่ายจริงจังต่อจอนอก มันมันมีพอร์ตครบ เพียงแต่ว่าเออพอร์ตมันเล็ก เอส ดี card มันช่องเดียวอะไรเงี้ย มันก็แต่มันก็ยังพอใช้ได้ แต่ส่วนหนึ่งที่ อี วัน มันมันดีกว่า เอ เจ็ด Mark โฟร์ ชัดเจนคือระบบโฟกัสใหม่ที่เป็น เอ ไอ Processing Unit อ่ะ มันมันดีกว่านะ คือมันตรวจจับคนได้ทั้งตัว คนหันหน้าหันหลังไม่ต้องมองกล้องอะไรเงี้ยมันเจอหมดเลยนะครับ แต่ว่า เอ เจ็ด Mark โฟร์ มันยังเป็นระบบแบบเดิมที่มันจะต้องเห็นหน้า มันถึงจะรับรู้การเป็นคนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้รับรู้แล้วก็อาศัยการโฟกัสไปตามแบบตามพื้นฐานของมันอ่ะ มันไม่ได้รับรู้คนหรอก แต่มันก็โฟกัสตามได้อะไรเงี้ย คิดว่าเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งอะไรทำนองนั้น แต่ว่าคือเอาตรงๆมันก็ใช้งานได้ครับ โฟกัสแบบ เอ เจ็ด Mark โฟร์ มันดีมากแล้ว ไม่ได้แย่เลย แต่ว่า อี วัน อ่ะมันได้ระบบใหม่ที่ที่มันดีขึ้นไปอีก เอาจริงถ้าเทียบกันให้ชัดเจนนะครับ มันจะมีสเปคที่ที่แตกต่างกันมากกว่านี้อีกเยอะนะครับ ที่ผมไม่สามารถที่จะเล่าให้ทุกคนฟังในตอนนี้ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าคือผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพกว้างๆก็พอ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยทุกคนก็ไป search อ่านเองกันสะดวกกว่าอยู่แล้วนะครับ ZV-E1 นะมันมันเด่นที่ตัว body เนี่ยมันเล็กเบาแล้วก็พกง่ายกว่าตัวอื่นๆที่เรามาเปรียบเทียบนะครับ อีกทั้งเมนูการใช้งานแล้วก็ฟีเจอร์ที่ใส่มา มันก็เอื้อให้คนใช้งานได้ได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องศึกษาอะไรเยอะ ไม่ต้องเข้าใจปุ่มการปรับอะไรมากมาย มันก็มีฟีเจอร์ที่ช่วยคนที่แบบอยากได้ภาพสวยโดยที่เออไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรเงี้ย คือถ้าคิดจะซื้อไป vlog นะครับ เดินถือเที่ยวถ่ายวิดีโอเนี่ย มันก็น่าจะเหมาะกับการซื้อ เอ เจ็ด เอส สาม หรือว่า เอ เจ็ด Mark โฟร์ แหละ เพราะว่ามันมันเบากว่าเนาะ แต่ถ้าการใช้งานของเรามันยังเน้นเป็นการถ่ายทั่วๆไปนะครับ ไม่เจาะจงไปทางวิดีโอซะทีเดียวอ่ะ ยังคงถ่ายภาพนิ่งบ้างวิดีโอบ้าง ผมว่า เอ เจ็ด Mark โฟร์ อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะ แม้ว่าสเปควิดีโอจะสู้ อี วัน ไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาใน Mark โฟร์ ก็ไม่ได้แย่ ไม่แย่เลยนะครับ มันดีด้วยซ้ำนะ และเราได้สเปคฝั่งภาพนิ่งที่มันดีกว่ามาก คือถ้าเน้นใช้งานแบบครอบคลุมทุกอย่างนะ พวก เอ เจ็ด Mark โฟร์ หรือ เอ เจ็ด เอส สาม ดูจะเหมาะกว่านะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่า เอ เจ็ด เอส สาม หรือ เอ เจ็ด Mark โฟร์ มันแพงไปแล้ว อี วัน คือคือเหมือนกับว่าเพิ่มเงินมาสุดเพดานของเราแล้วอะ แต่อยากได้อะไรที่มันครอบคลุมการใช้งานที่หลากที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่ง เราก็อาจจะต้องไปมองที่ เอ เจ็ด ซี แทนอะไรเงี้ยสำหรับคู่ เอ เจ็ด ซี กับ อี วัน เนี่ย คือ เอ เจ็ด ซี เนี่ยมันมี body ที่ปุ่มภายนอกต่างๆ แล้วก็ dial มันมันเยอะกว่านะครับ จริงๆการปรับอะไรแบบแบบ manual นะมันมันดีกว่าแน่ๆนะครับ แล้วก็ สอง ก็คือ เอ เจ็ด ซี มันมีช่องมองภาพอยู่ แม้ว่ามันจะเล็กๆ แต่มันก็ยังมีอยู่นะครับ อี วัน มันไม่มีแล้ว แล้วก็ข้อที่ สาม คือ เอ เจ็ด ซี อ่ะมันมันได้เซ็นเซอร์ที่ถ่ายภาพนิ่งได้ ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซลนะครับ ละเอียดกว่า สิบสอง ล้านใน อี วัน เยอะนะครับ แล้วก็ เอ เจ็ด ซี เนี่ยราคาถูกกว่าเกือบเกือบจะเกือบจะ สองหมื่น บาทเลยนะครับ ก็ประหยัดไปเยอะนะ ก็ลองถามตัวเองดูครับว่าสิ่งไหนสำคัญกับเรามากกว่ากัน คุณจะเอากล้องที่ยังถ่ายภาพนิ่งได้ดี และมีการจับถือการควบคุมปุ่มต่างๆ ที่เหมาะกับการใช้งาน manual มากกว่า มีช่องมองภาพให้ใช้ หรือว่าคุณจะเอาแบบ อี วัน ที่เสียสิ่งเหล่านั้นไป แต่ว่าวิดีโอแบบดีโคตรดีมาก ซึ่งส่วนตัวผมเองอ่ะผมมาเทไปทาง อี วัน นะครับ เพราะผมรู้สึกว่าภาพนิ่งใน อี วัน แม้จะไม่มี Mechanic Shutter แต่ผมยังสามารถใช้เก็บแบบความทรงจำถ่าย Insert หรืออะไรเงี้ยมันมันมันพอใช้ได้ แต่ว่าสเปควิดีโอที่อยู่ใน อี วัน อ่ะเฮ้ยมันมันกระโดดจาก เอ เจ็ด ซี ขึ้นไปเยอะพอสมควรมันเยอะมากจนแบบ ผมว่าการเพิ่มเงิน สองหมื่น อ่ะผมผมยอมรับได้ที่จะเพิ่มไปเพราะว่ารู้สึกว่า อี วัน นะมันมันจบกว่า ทีนี้ขอสรุปให้ฟังเลยนะครับ Sony ZV-E1 เนี่ยแรกเริ่มตอนเห็นสเปคนะผมเองก็รู้สึกว่ามันน่าซื้อมากนะครับ เพราะว่ามันอย่างที่บอกมันราวกับว่าเราได้ เอฟ เอ็กซ์ สาม หรือ เอ เจ็ด เอส สาม ในราคาแบบ เอ เจ็ด Mark โฟร์ แบบ Zoom Camera Flash Sale อะอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าแน่นอนสุดท้ายก็โลกก็ไม่ได้ใจดีกับเราขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่อย่าเข้าใจผมผิดนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า ZV-E1 มันไม่ดีไม่น่าเล่นนะครับ คือเราได้วิดีโอที่ที่มันดีพอๆกับ เอ เจ็ด เอส สาม เลยจริงๆนะครับ คือ โฟร์ เค หกสิบ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Rolling Shutter ต่ำมาก ดี อาร์ ดี พอๆกัน มันแทบจะเหมือนกับออกมาจาก เอ เจ็ด เอส สาม หรือ เอฟ เอ็กซ์ สาม เลย แต่ว่าได้ระบบโฟกัสที่ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ บวกกับซอฟต์แวร์ที่มีอะไรใหม่ๆให้เล่นเยอะกว่า น้ำหนักก็เบากว่ามากนะครับ แต่ว่าแลกกับวัสดุที่เป็นพลาสติกเยอะขึ้น แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อแล้วก็ช่องการ์ดที่หดหายไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมพวกข้อจำกัดว่ามันไม่ได้มีช่องมองภาพ หรือว่าพัดลมระบายความร้อน แล้วก็ชุดระบายความร้อนต่างๆที่ดีเหมือนพวกตระกูล เอฟ เอ็กซ์ หรือ เอ เจ็ด เอส สาม หรือ เอ เจ็ด Mark โฟร์ แล้วก็ไอความที่ทั้งตัวเล็กแล้วก็บางกว่าเนี่ยทำให้เราอาจจะเจอปัญหากล้องร้อนจนวิดีโอตัดเนี่ยได้ง่ายกว่าด้วยนะครับ อ่ามันชัดเจนนะครับว่า ZV-E1 เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรับงานหนักเท่ากับพี่น้องร่วมตระกูลเซนเซอร์ สิบสอง ล้านตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งทุกอย่างมันก็ชัดตั้งแต่ตอนที่วิดีโอเปิดตัวแล้วครับ ก็คือเขาเจาะกลุ่มผู้ใช้คนละแบบกันนะ ZV-E1 คือกล้องที่เจาะกลุ่มคนทำ vlog นะ อุปกรณ์ทำวิดีโอคอนเทนต์สำหรับคนที่อยากจะได้ภาพที่สวยที่สุดอะแต่ว่าดันเกลียดความยุ่งยากเกลียดที่จะต้องแบบศึกษา การใช้กล้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าฉันทำคอนเทนต์ได้เออฉันไม่อยากจะรู้เรื่องกล้องอะไรมากฉันอยากจะทำคอนเทนต์ฉันอยากได้กล้องที่มันใช้ง่ายพกง่าย ภาพสวยแบบกล้องรุ่นท็อปราคาหลักแสนนะผมว่านั่นแหละคือ อี วัน คือคำตอบของคนกลุ่มนั้นเลยนะครับแต่ว่าสำหรับพวกเราหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองด้วยเนี่ยที่พอจะใช้กล้องเป็นนะก็ถือว่า ถือว่าเราได้มีทางเลือกแหละที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันก็เกือบจะเป็น FX3 กับ A7S III ในราคาเอื้อมถึงง่ายขึ้นจริงๆนะครับถ้าเราเข้าใจข้อจำกัดแล้วก็ ปรับวิธีการใช้งานไปอ่ะโดยที่เราคือเราก็อาศัยแบบความสามารถพื้นฐานที่เรามีติดตัวอยู่แล้วแล้วก็ ร่วมๆกับข้อจำกัดของมันกับความสามารถที่มันทำได้ที่มันดีมากอ่ะมันก็น่าจะเอามา adapt ใช้ทำงานของเราได้นะครับมันก็อาจจะเหมาะกับคนที่ทำงานจริงจังได้หลายๆคนนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองนะผมติดเรื่องความร้อนเท่านั้นนะครับถ้ามันพอจะทนการถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เฟรมได้สักสองชั่วโมงสำหรับผมผมถือว่าผ่านแล้วซึ่งก็คงจะต้องรอให้เราได้รีวิวกล้องจริงอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะสามารถทนร้อนได้ขนาดไหนก็จะได้รู้กันตอนนั้นนะครับก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับกด subscribe กันไว้ก็ได้จะได้แบบไม่พลาดตอนที่วิดีโอรีวิวจริงมันออกมานะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ ถ้าอยากจะสนับสนุนการทำวิดีโอแบบนี้ของเรานะครับก็สามารถจะไปซื้อของที่ร้าน ZoomCamera นะร้านกล้องสีชมพูของเราได้นะครับ วันนี้ขอบคุณครับแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ